สวัสดีครับ วันนี้ก็มีคลิป ให้เพื่อนๆได้รับชมอีกแล้วนะครับ ก็มาดูเขากินไส้กรอกนะครับ โอ้โห ดูครับ เขากินไส้กรอก โอ้กินน่าอร่อยไหมครับเนี่ย ดูครับดู โอ้โหกินเอากินเอาครับ โอ้ เขากินกับข้าวด้วยนะครับ โอ้โหดูตักข้าวครับ โอ้โหดูกินกับซอสอะไรครับเนี่ย ดูครับดู ดูเขากินน่าอร่อยไหมครับเนี่ยโอ้โหจิ้มเอาจิ้มเอาครับ ดูครับ โอ้โหกินไส้กรอกครับเพื่อนๆชอบกินข้าวกับไส้กรอกหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหดูครับดูครับ โอ้โหดูเขากินน่าอร่อยมากเลยครับโอ้โหมีอะไรด้วยครับเนี่ย โอ้โหดูจิ้มซอส ดูเขาจิ้มซอสนะครับโอ้โหจิ้มอย่าง เยอะครับใส่ข้าวไปด้วยครับเนี่ย โอ้โหดูครับดูโอ้กินน่าอร่อยไหมครับเนี่ย เพื่อนๆว่ากินแบบนี้ มันกิน น่าอร่อยไหมครับเนี่ยโอ้โหดูครับโอ้โห ดูครับเขา กินไส้กรอกแล้วก็กิน กับข้าวด้วยครับโอ้อันนี้ก็มากิน มีครับหรือว่ามาม่าครับเนี่ย กินมาม่าหรือเปล่าครับเนี่ยมาม่าแล้วก็มีอะไรด้วยครับเนี่ย โอ้สีสันน่า กินไหมครับเพื่อนๆว่าครับดูครับโอ้โห น่าจะเป็นมาม่าเกาหลีเนี่ยแน่เลยครับเนี่ย ดูครับโอ้กินกับหอยหรือเปล่าครับเนี่ย ดูโอ้โหกินน่าอร่อยไหมครับ เพื่อนๆว่ากินน่าอร่อยไหมครับเนี่ย โอ้ดูครับดูครับสีสันเหมือน น่าจะใส่ ซอสเยอะมากเลยครับเนี่ย ดูครับโอ้โห น่าจะกินมาม่าเกาหลีครับเนี่ย โอ้กินน่าอร่อยไหมครับเพื่อนๆว่ากินน่า กินน่าอร่อยไหมครับเนี่ยโอ้โหดูครับดู โอ้กินแบบ โอ้ดูเขากินแล้วมัน เหมือนเขากินน่าอร่อยไหมครับโอ้โหดูครับจะหมดแล้วครับ โอ้เห็นเขากินแล้ว เพื่อนๆกลืนน้ำลายไหมครับโอ้โหดูครับดูครับ กิน กับหอยหรือเปล่าครับเนี่ย มีหอยแล้วก็มีเส้นมาม่าหรือเปล่าครับเนี่ย ดูครับ ดูช้อนเขาครับดูช้อนอย่างใหญ่ครับช้อนอย่างใหญ่ครับ ช้อนใหญ่มากเลย ดูครับโอ้โห ดูครับโอ้สีสันสี สีแดงแป๊ดเลยครับโอ้โหกินกับ หอยกินกับมีผักมีอะไรครับเนี่ย เพื่อนๆว่ามันน่ากินไหมครับ ดูครับ โอ้อันนี้ก็มากิน ช็อกโกแลตครับ โอ้ ดูครับดูโอ้โหกินน่าอร่อยมากเลยครับเนี่ย ช็อกโกแลตครับ น่าจะเป็นช็อกโกแลตลาวาครับเนี่ยโอ้โหกินเอากินเอาครับโอ้โห เพื่อนๆว่ามันน่ากินไหมครับดูครับโอ้โหดูครับ เพื่อนๆเคยกินไหมครับเนี่ยมันน่าจะเป็นช็อกโกแลตลาวาครับเนี่ย ดูครับดูโอ้โหกิน ดูเขากิน น่าอร่อยมากเลยครับดูครับโอ้โห นี่ครับนี่ครับเพื่อนๆเคยกินไหมครับเพื่อนๆเคยกินก็ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับโอ้โหดูครับดูครับ สงสัยต้อง ไปหา ลองมากินดูนะครับดูครับดูครับ โอ้โหกินน่าอร่อยมากเลยครับดูครับโอ้โห นี่เป็นช็อกโกแลตลาวาหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหดูครับ โอ้โหเพื่อนๆว่ามันน่ากินไหมครับเนี่ยดูครับโอ้โหเขากินน่าอร่อยมากเลยครับ